สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็เดินทางมายังบ้านของแม่กองเนาะค่ะ เพื่อที่สิพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขความฝันกับแม่กองอีกครั้งหนึ่งค่ะรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายค่ะแม่กองเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็ได้นั่งถาเนาะค่ะนั่งถาเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ค่ะ และรอบนี้แม่กองเพิ่นก็ว่า เพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เนาะค่ะ ว่ามีคนมาอาศัยอยู่ในบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ แล้วเรื่องราวความฝันของเพิ่นสิเป็นไปในแนวทางแบบใด ก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ตอนนี้แม่กองได้นั่งทาแล้วค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ ค่ะ ไปฟังความฝันของแม่กองพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ คุณแม่กองค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่กองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่กองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานเนาะค่ะก็มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่กองอีกครั้งหนึ่งเป็นโค้งสุดท้ายค่ะได้ยินข่าวว่าคุณแม่กองนี่ฝันดีว่าซั่นเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ
ฝันดีอยู่ลูกแม่ก็ฝันว่าแม่ได้ไปให้ไปหน้า
ค่ะ
แม่ก็กลับขึ้นมาตาให้ตาหน้ากลับตา
ค่ะ
บัดนี้กลับขึ้นมาก็เห็นคนเขามานอนอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
บ้านกุญแจใส่ไว้อยู่เขาคือเขาไล่ตาว่า
ค่ะ
จักแล้วเขาหันเขา ยายก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนี้ อ้าวเจ้าเป็นหยังเจ้าคือมานอนอยู่เฮียนคอยบ่าให้เขาเจ้านะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นมานอนนั่น
ค่ะ
มานอนมันก็สิเป็นหยังเขาว่า
ค่ะ
บ้านนี้ตา เพิ่นมานอนอันในเฮียนเฮาก็ให้เพิ่นนอนเนาะแต่ว่าเพิ่นมานั่น ผัวเพิ่นเมียเพิ่นลูกเพิ่น ลูกเพิ่นนั่นก็บ่ทันใหญ่ปานใดได้ยังน้อยอยู่ประมาณ4 เดือน5 เดือนนี่ล่ะ
ครับ
ก็ให้เพิ่นนอนบัดนี้เพิ่นก็ไปเปิดแอร์เฮาเซยเปิดพัดลมเซยเฮ็ดกินเฮ็ดดากอยู่เฮียนเฮาคือเฮียนเพิ่นนี่
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เพิ่นอยู่โลดตาเอ้ยก็เลยว่าเที่ยเพิ่นเอาโศกมาให้เฮา ในความฝันแม่ได้นี่ลูกเอ้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เนาะ ก็อยู่ไปเพิ่นก็อยู่ไปที่ละก็หลายๆมื้อไปเนาะเป็นอาทิตย์พุ่นละเพิ่นมานอนอยู่หั่น
ค่ะ
ตาเพิ่นว่า คันเพิ่นสินอนอยู่เฮียนเฮาเลยก็บ่ได้ได้ เออบ่ไล่ก็ให้เพิ่นนอนไป พ่อตานั่นว่าพ่อบ้านนั่นว่า
ครับ
ค่ะ
นอนก็ให้เพิ่นนอนเนาะว่าซั่นเที่ยเฮาได้บุญได้หยังว่าซั่นเว้ากันเนาะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้เนาะ ก็มานี่โอ้คนมานอนห้างเฮียนเฮานี่เพิ่นสิเอาสูกมาให้เฮาบ่ก็เลยว่าบอกกับเพิ่นเนาะ
ค่ะ
บ้านเพิ่นก็อยู่คือเฮียนเพิ่นนี่ติ
ค่ะ
อยู่ก็อยู่ซั่นตัวตาว่า
ครับ
เพิ่นมากันจักคนคุณยาย
สามคน
สามคน
กั บผัวกับเมียกับลูกน้อย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สามคน
แต่มีเด็กน้อยคนหนึ่ง
มีลูก
อืม
เนาะ
น้อยคนหนึ่ง
เดี๋ยวคุณยายนี่รู้จักเพิ่นอยู่บ่ครับ
บ่จักจักมาแต่ทางไหนก็บ่ฮู้
บ่รู้จัก
ค่ะ
อืม
เพิ่นมาอาศัยเฮาเฮาก็ให้อยู่ตัวว่า
ค่ะ
คุณยายฝันเมื่อใดครับนี่
เพิ่น ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ก็เป็นมื้
เมื่อเขาสาก
วัน
อข้าว
ลูก
ศีล
สากเนาะครับเนาะ
ศีลใหญ่ค่ะ
เป็นมื้อวัน
แม่น
ครับ
ศีลใหญ่วันพระ
โอ้ยเว้าฮอกคนชิงแม่ลูก
ค่ะ
ค่ะ
คนชิงลูกเป็นปุ่มพู้นล่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
บ่แม่น
บัดนี้ฮอดมื้อเพิ่นเมื่อเพิ่นก็สิเมื่อตัวแม่ว่า
ครับ
อืม
ก็จักสิว่าจังได
มัน
อืม
เนาะ
ค่ะ จั่งใดต่อบัดคะคุณยาย
บาดนี้ก็เลยมาสะดุ้งขึ้นลูกบัดนี้
ครับ
ตาฝันนี้ไปยายภาษาว่าซั่นของเมียเพิ่นมา
อืม
ค่ะ
เพิ่นเอาโศกมาให้เฮาติว่าซั่นตาอู้กดจริงแม่ลูก
ครับ
บัดนี้เพิ่นเอาโศกมาให้เฮาตินี่เพิ่นว่าแม่นเนาะตาเนาะก็เลยคุยกันกับตาบัดนี้
อืม ครับ
อืม
ก็หูเมียแล้วบัดนี้ก็มาคุย
ครับ
ค่ะ
กันเนาะ
ครับ
แล้วบ้านเลขที่ล่ะคะคุณยาย
มาที่67หมู่1
67
67หมู่1เนาะค่ะบ้านเลขที่
ค่ะ อายุคุณยาย
67
อายุคุณยายนี่63ย่างเข้า64
ครับ
63 อย่าง64เนาะ
ค่ะ
63เนาะครับเนาะ 63 พอ64
ค่ะอายุคุณยาย
แม่น
บ่ทันได้ถึงเนาะครับเนาะ
เพราะว่าสำคัญก็สิเป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ
63 ค่ะ
เพราะว่าเขามานอนบ้านเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เขาเผาในห้องคือเฮียนเขากุญแจเขาก็ไขเข้ามาเลย
เขาเข้ามาอยู่ในบ้านค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าให้ตีก็ เด็กน้อยนี่ก็มีเด็กน้อยนำเนาะค่ะ
มีเด็กน้อยผู้หนึ่ง
เด็กน้อยก็มีผู้หนึ่งเนาะค่ะพ่อกับแม่ก็มาสองคนเนาะค่ะ หรืออาจสิเป็น1221ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าเลขสองโตว
ค่ะ
บ่แน่12มาอาจสิยัง21ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีเด็กน้อยนำ
ค่ะ
ครับ
แม่ก็มักคือกันได้แนวนี้
ว่า แม่นบ่เจ้คำ
ค่ะ
แม่มักนำอยู่ดูเลย
ครับ
ค่ะแต่ว่าเลขในใจคุณยายมีบ่คะ
พอ ฮะ
เลขในใจที่คุณยายมักมีบ่คะ
เลขในใจก็มีแต่เลขบ้านแหล้ว
อืม
โอ้ค่ะ
บ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
บ้านเลขที่แม่นติ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาได้เข้ามาในเรือนเนาะครับเนาะเข้ามาในเรือนใน
ค่ะ
แม่นค่ะมานอนในเรือนในห้องเลยนะ
บ้าน มานอนในเรือนในบ้าน แสดงว่าเพิ่นเอาโชคเอาลาภมาให้
ค่ะ
แม่ก็บ่ให้เพิ่นหนีบ่ได้หนีได้เพิ่นอยากนอนก็นอนคุยกันกับตา
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือก่อนคุณแม่คุณยายสิฝันนี่คุณยายเพิ่นได้ไปย้ายข้าวสากเนาะครับเนาะเพราะว่าหมู่บ้านเป็นบุญข้าวสากมันบอกคุณยาย
แม่น
เป็นบุญข้าวสากละทำพิธีแล้วเอาข้าวสากไปย้ายให้ยายหน้าเนาะครับเนาะ แม่นบ่ครับ
ยายไร่ยายนายายอยู่วัดเดี๋ยว
ครับ อืม
ค่ะพอตกยามมื้อแลงคุณยายก็ฝันเนาะค่ะ
พอตกยามแลงคุณยายก็ฝันเนาะครับเนาะ
ค่ะ นอกจากหันคุณยายก็รับคนสามคนนั้นไว้บ่คะ
หลับนอนเพิ่นอย่างนี้ยามใดก็ให้เพิ่นหนี
อ๋อแต่ว่าเพิ่นก็อยู่บ่คะ
อืม
อยู่เพิ่นก็นอนนอนอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ
ฮอดถึงเวลานี้สิหนีเองดอกเพิ่นว่า
ค่ะแปลว่าคุณยายนี่สิมีโชคเนาะค่ะ
อืม
แม่นเพิ่นหรือเพิ่นสิเอาโชคมาให้บ่เว้ากับตาตื่นขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
ก็
อืมครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีล่ะลูกมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ เจ้คำมีหยังถามคุณยายอีกบ่คะ
ก็ ว่าคุณยายนี่เคยฝันแบบนี้บ่คะคุณยาย
บ่เคยจักเที่ย
ค่ะก็แสดงว่าสิมีคนเอาโชคใหญ่มาให้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ยายก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
ค่ะ
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณ คุณยายหรือคุณแม่กองได้หลายเด้อค่ะเด้อที่บ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝัน มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่กองค่ะขอบคุณค่
จ้า
ขอบคุ
ะ
ค่
ณครับขอบคุณ
โชคๆหมานๆเด้
ะ
คุณแม่กองครับผมขอบคุณครับ
อลูกหลานเอ้ย
ค่ะขอบคุณแม่กองค่ะสา
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะ เลข3โตวค่ะ671 671 เป็นเลขบ้านเลขที่เนาะค่ะ เลขบ้านเลขที่ของแม่กองเพิ่นฝันว่า คนเขามาอยู่ในบ้านเพิ่นเนาะค่ะ มากัน3คนค่ะฮุบกันมาอยู่ในบ้านเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอาบ้านเลขที่เนาะค่ะ671ค่ะ ส่วนเลข2โตวค่ะ2121เลขตีจากฝันค่ะ เลขตีจากเด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะค่ะ ที่เขามาอยู่ในบ้านแล้วกับพ่อกับแม่2คนค่ะ ก็เลยตีเป็น21เนาะค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่1ตุลาคม2566ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดไปตัดมาเด้อค่ะกลับหน้ากลับหลังค่ะ2112ค่ะ6776 6116 7117ค่ะ กลับไปกลับมาเนาะค่ะท่านผู้ชมตัดหน้าตัดหลังค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับแม่กองค่ะ อาจสิเป็น671หรือว่า176ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเทื่อแม่กองให้โชคใหญ่รางวัลใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองที่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆมันๆปังๆนำกันเบิดทุกหูทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ